เฮ้ยแมว คูณแปดแปดร้อยครับผมแล้วโอ้โหโคมแดงคูณแปดพันสี่นะครับผม แล้วอะไรแซลมอนช่องหนึ่งได้ไหมล่ะ มาจริงคำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรได้รับชมนะครับผมไม่นำให้เล่นตามหรือทำตามนะครับการพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะจ๊ะเด็กๆกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ เจ็ดแปดเก้า Las Vegas นะครับผมกับผมคนเดิมพี่กล้วยนะครับผมมาวันนี้จะพามาเล่นเกม Lucky Neko แมวกันนะครับผมทุน สองพัน นะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงจัดไปเลยเราสายปั่นอยู่แล้ว คลิปล่าสุดไป Pragmatic Play มาโอ้โห เฮ้ยแมว คูณแปดแปดร้อยครับผมแล้วโอ้โหโคมแดงคูณแปดอีกพันสี่นะครับผม แล้วอะไรแซลมอนช่องหนึ่งได้ไหมล่ะ มาจริงครับผมโอ้โหแล้ว K ช่องหนึ่งได้ไหมล่ะ โอ้โหแล้ว A ช่องสอง K ช่องหนึ่งได้ไหมล่ะ โอ้ย ยังไง A มาโอ้โห combo ไม่หยุดเลยคูณไปสิบแล้วแล้ว K โอ้ยดู K เต็มแผงเต็มกระดานหกร้อยสี่สิบเข้าไปแล้วพัด รออยู่แล้วอ่ะเออพันแปด combo เดียวนะครับผมซัดมาห้าพัน what ยังพูดไม่จบเลยว่า ไป Pragmatic Play มาแล้วมันแบบย่ำแย่ โอ้โหแล้วกลับมา pg โบ๊ะป้าขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> สุดยอด เนี่ย combo เดียวห้าพันหนึ่งเจ็ดสิบนะครับผมโอ้โหเรื่อง ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วขอเพิ่ม bet เป็นสี่สิบแล้วกันนะครับผมอ่ะครึ่ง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  ขอเล่น free game สักหนึ่ง free game ได้ไหม ไปดู ดูครับ หลังจากการหลังหลังจากติดบั้งใหญ่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน คุยกันก่อนเพื่อน <laughs> หลังจากการติดบั้งใหญ่ เฮ้ย โอ้โห เราควรกลับไป bet ยี่สิบดีไหมเนี่ย ดู ลากคืนกระจายเลย เดี๋ยว <laughs> อาสิบอาสิบอา อาสิบนะ โอ้ย ดูเขาลากลากกระจายเลยครับคุณผู้ชม เฮ้ย ผมจะเอา อุ้ยแล้วเข้า free game ผมกำลังจะบอกว่าผมจะเอาแค่สี่สี่พันอ่ะทุนคือกำไรสองพันดีไหม เพราะทุนผมมาสองพันใช่ไหมเนี่ยตอนนี้ผมกำไรสองพันอยู่นะถ้าผมเลิกตอนนี้ผมกำไรสองพันนะเอาไงดีวะโหเมื่อกี้มันว่าวแบบ ไม่ไม่ให้หายใจเลยอ่ะว่าวไม่ให้หายใจเลยอ่ะ สุดยอด มา free game bet ห้าสิบยังไงครับผม เป็น K ได้ไหมเป็นสิบอืมไม่ได้อะไรเลย มา แล้วโอ้ยคูณสิบสี่แล้ว K ได้ไหมล่ะ เออแล้ว K ช่องสองได้ไหมอ่ะโอ้โหดูแต่ไม่เป็นไรครับ big win ไปก่อนครับหนึ่งที หนึ่งพันสิบห้านะครับผม ยังไงวะเนี่ย เราจะไปอุ้ยมาพัดมาสวยงามพันสองแล้วโอ้โห ทิ้งไว้ก่อนครับผมหนึ่งพันสองร้อยถ้วนนะครับผมอีกสองหมุนสุดท้ายนะครับผมยังไง โอ้โหเพิ่มคูณไหม จ่ายมาดีกว่าอย่าเพิ่มคูณเลยเพื่อน เอ หนึ่งสามได้ไหมไม่ได้แน่นอน <laughs> โอเค สองพันเจ็ดร้อยสามสิบห้านะครับผมคอมโบนอกโหดกว่าอยู่นะครับผม ไปแต่ผมขอเพิ่มบิตอีกสักนิดนึงนะครับผมแต่มันโอ้โหเจ็บจัดเลยอ่ะมัน ดูดิ ดูเขาไม่ติดตัวเล็กตัวน้อยให้เลยอ่ะ โอ้โหผมจะพอเท่านี้ดีไหมเนี่ย ดูดิครับไม่ติดตัวเล็กตัวน้อยให้เลยอ่ะคอมโบนิดนิดหน่อยหน่อยอะไรไม่ติดให้เลย ดูดกระจาย ดูดิครับ โอ้ยังดูดเลยอ่ะ อุ้ยแล้วเค เคช่องเนี้ยมีไหม โอ้โหเสียดายไม่งั้นเต็มจอเลยนะแล้วแมวอ่ะ คอมโบพันหนึ่งแล้ว เนี่ยอย่างน้อยก็มาติดคอมโบอะไรให้นิดๆหน่อยหน่อยโอ้โหนี่ดูดิ เอามาจ่าย ใส่ละ bet ร้อยเลยแล้วกันครับผม bet ร้อยเลย โอ้โหดูเมื่อกี้เกือบ free game อ่ะ อุ้ย เพื่อน เพื่อน อุ้ยกลับมาทุนแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โหกลับมาทุนแล้วครับผม เฮ้ย ดูดิดูเขาดูดดิดูดกระจายเลย อุ้ยต้องคืนแล้วนะดอกเนี้ยต้องคืนแล้วนะไอเนี้ยไอเนี้ยไอแซลมอนเนี่ยมาเปล่า มาเปล่าแซลมอนอะ แซลมอนมาไหม โอ้โหแซลมอนมา แต่หูเปล่าอุ้ย โอ้โห โอ้โห คอมโบเดียวหมื่นนะ โอ้ยเมื่อกี้เกือบหมดนะครับผม เหลือเท่าไหร่วะเมื่อกี้เหลือ อะไรหกร้อยเองมั้ง อุ้ยคอมโบเดียวหมื่นห้าครับพี่คนคุณผู้ชมทางคอนโดมิเนียม ไปเลยครับผม ใครอยู่ก็อยู่ผมไม่อยู่ด้วยคนนึงนะครับมันดูดมากเลยเมื่อกี้เมื่อกี้ผมเกือบตายนะ โอ้โหสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่กล้วยด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะบ๊ายบายจ้า